ตอนนี้จะไปไหนน้องแบม
ไปนาค่ะ
ไปนา เขาเอิ้นนานานาบันหกกรุง ถนน ที่วินมอเตอร์ไซค์มา <laughs> มีมอเตอร์ไซค์มา
โอ้
เออโอ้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  ดูเส้นทาง ดูเส้นทาง
นี่ไปเรื่อยๆ นี่เราถนอมรถอ่ะถ้าเป็นรถเราเองเราพุ่งไปแล้ว
โอ้โหโอ้ยเหลือ
พูนพูนขี่มอไปอีกถึงแล้วถึงแล้ว
โอ้
<laughs> มันมืนได้ไอ้ปู อ๋อจอดให้คอยลงยางเลยเถอะ โอเคถึงแล้วค่ะ
อ้าวอยู่ตรงนี้ใช่ไหมแต่ว่า
เราจะลองมานั่งนั่ง นี่
เป็นการเดินทางที่สวยงาม
นี่คือที่นาเรา ตอนเมษามาหนึ่งรอบ นี่ สวยมาก นี่เลี้ยงว่าอ๋อนี่เขา สามไร่ นี่เจ้าเจ้าของที่มาดูนาเอง <laughs> เออ ก็จะถึง ตอนนี้เรากำลังอยู่ใน
สวัสดีค่ะ เราอยู่นา
ที่นาที่นาเราที่นาเรา
ใช
สวยมากวิ่วสวยมาก <laughs> เอ้ย
เขา
น้องไก่
มาทางแล้ว ตอนนี้
นาท่งที่สองเด้อค่ะเด้อนี่นะเก้าไร่แต่ว่าแบ่งสามคนของแม่ด้วย
ตอนนี้เราเรามาเรามา ตอนนี้เรา
เด้อ
เราเรามาอยู่แถวนี้
คนนำพา
นี่ ตรงนี้
<laughs>
รู้สึกว่าไม่รู้จะเป็น แปลงนี้เนี่ยน่าจะสามหนึ่งสองสาม
สามคนคนละสามไร่
เนี่ย เนี่ยตอนนี้เราเราเรา
อันนี้ของเรา
กลางนี้ร่องนี้ใช่ไหม
ตรงนี้ของเรา นี่นะยายไม่ยายเลี้ยง ไอตีไอยาเดี๋ยวมาเอามะละกอค่ะ คือว่าบักฮุงหัวเหลียงมันอยู่เหลียงอยู่ใส่มันบ่มีบักฮุงเหลียงกัน
เหล้าขาว
มะละกอดกมากเลย <laughs> บักฮุงเกิดเอาเองมันคือดกแท้ พุ่นพ่อใหญ่ปูทายลูก
เห็นเห็นขวดเหล้าขาวไง
<laughs> เรียกว่าเบิงทางนี่บะ ขึ้นมาทางเถียงกันนะมัน สุดลูกหูลูกตา คือว่าบักฮุงสุกมันอยู่หม่องไหนบักฮุงสุก เดี๋ยวเดินไปดูสงฝั่งนี้สิ ของฮุงเฮิมสิมีต้นเดียวละ อันนี้กล้วย อืม เอามะละกอก่อน ขอกคุ้ยขอกงัว แบมแบม